โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Minecraft นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นในแบบว่าเป็น oneblock อะครับ เป็น map ก็ทุกๆคนก็อาจจะเคยเห็นในแบบว่ายูทูบเบอร์คนอื่นๆเขาทำกันไปเยอะแยะหลายคนแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเนี่ยจะมาแบบว่า100 วันแบบไม่ธรรมดาไง แบบว่าแหกกฎอะแค่นั้นแหละ100 วันแบบว่ายังไงอะไม่บอกหรอก ไปรับชมกันเองนะครับ เจอกันในคลิปครับผม ไป เปิดมาวันแรกนะครับทุกคนพวกผมเนี่ยก็ขุดบล็อกกันอย่างบ้าคลั่งเลย ขุดแบบไม่มีใครขยายพื้นที่อ่ะ กันแย่งกันขุดอ่ะวันแรกอ่ะแม่งแย่งกันขุดแบบหนับอ่ะหิวของกันจัดอ่ะ ต่อมาก็เราได้ทำการขยายพื้นที่กันนะครับ ก็ขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะแบบว่าใหญ่ พอแบบพอยืนได้กันก็พออ่ะ
เออเจอไม้บอดกูพูดเอง
เชี่ยหมูเกะกะว่ะตีไม่ตายเลย
ไอ้ฮัทยา หลังจากเราขยายได้พอสมควรแล้วเนี่ย ผมก็ ลงไปทำเป็นแบบว่า สแลบด้านล่างอ่ะ เพราะว่าผมคิดว่าด้านล่างเนี่ยในอนาคตอาจจะได้ใช้นะครับ แล้วก็เอาไว้รองพวกของที่มันตกลงไปด้วยแหละ ที่ผมจะสร้างอ่ะ หลังจากผมทำสแลบด้านล่างเสร็จเนี่ย ผมก็ขึ้นมาดูนะครับ ซึ่งน้องผมเนี่ยกำลังทำเป็น ฟาร์มแกะ ฟาร์มวัว ทุกสัตว์สิ่งรวมกันหมดทุกตัว ก็มันกำลังทำอยู่ ผมก็เลยมาช่วยมัน และในยามค่ำคืนเนี่ย ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆจนถึงยุคหินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เข้า phase หินไปเลย แบบว่าชิวๆอ่ะนั่งขุดกันไปลุมขุด ถามว่าผมทำอะไรเนี่ยผมไม่ได้ขุดเลยนะ ผมให้พวกมันขุดกันอย่างเดียวเลย ผมก็ยืนดูพวกมันขุดเนี่ยแหละขี้เกียจ
ไป
เย
เย็ดมาแล้ว
่ เย่มีหินใช้
เอ้าไอ้ที่นั่นพวกกู
เฮ้ย
แล้ว
หาย
ที่ขุดหินน่ะ
เวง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 เอ้ย เอ้ยอยู่แม่งตรงนี้เลยหิว
รวบ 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 รวบ
เอ้ยมึงหิวเลยกันนะเอ้ยอย่าไปทำอะไรอ่ะ
รวบ ไป ไป
อย่ากูมีหินตั้ง 4 อัน
โอ้ย
เอามัน
<laughs> ก็นั่นแหละครับ ก็เห็นไหมครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นน่ะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ดูดของมันมาแบบว่าหินเนี่ย ดูดมันมาหมดเลย <laughs> แบบว่าไม่ต้องทำอะไรเลย สบายมาก หลังจากทำล้าวที่เลี้ยงทุกสรรพสิ่งไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็มีวัวเห็ดเกิดมาครับทุกคน ผมก็เลยทำเป็นแบบถ้วยให้พวกมันไปตักเห็ดจากวัวกินอ่ะ มันก็จะได้แบบมีอาหารแบบ infinity แล้วอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรกินกันละ กินแต่ซุปเห็ดนี่แหละ อิ่ม หลังจากเนี่ยที่ผมขุดกันไปสักพัก มันมีผีออกมา ตีกันแทบไม่ทัน อาวุธก็มีอยู่คนสองคน อีกคนไม่มีก็ตีมือเปล่าไปสิครับ รออะไร
พวกมึงอ่ะกล่องอะไรวะ
ขุดมายังไม่ทันอะไรเลย ขุดมาเจอเป็นแมงมุมอีก โอ้โห ตีกันกระโดดตียกยึกยึกยึกขี้หัวแตกกันเลยทีเดียว
ตายอุ้ย โอ้ไม่กู
หลังจากไอ้แมงมุมเนี่ยเสร็จมาไม่ทันไรเนี่ย มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นครับ ไปดู ว้าย
เฮ้ย เหี้ย
อุ้ย สัตว์เอ้ย ไก่กูตาย
เลย
เย็ดแม่
ไอ้สัตว์เถียง
รีเฟกรีเฟกเฮียรีเฟก รีเฟกทำงานเลยเมื่อกี้รีเฟก
ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละต้องทำที่ป้องกันแล้วไอ้เหี้ยเย็ดแม่ ก็นั่นแหละครับระเบิดไปตามระเบียบ หลังจากนั้นที่ผมพูดไปเนี่ยก็ผมก็เริ่มสร้างทันทีเลย ไม่รออะไรเลยสร้างแม่งเลยแบบรวดเร็ว ไม่รออะไรทั้งนั้นนะเดี๋ยวแม่งมาอีก พังอีกของกู
ให้พี่ไอ้ขุดไปก็ได้นะเราเก็บของ
เออเราเก็บไว้แหละ
เก็บยัดใส่กล่อง
งั้นมันก็เข้าตัวพวกมึงอยู่แล้วแหละมันไม่เข้าตัวกูหรอก
<laughs>
เหี้ยมันเคยเข้าตัวกูที่ไหนล่ะ
ไม่เข้ากับตัวกูจริงไอ้เฮ้ย
เออเอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้กระดอเอ้ย
เราไม่หยุดแต่ตอนเนี้ย
พูดไม่ทันขาดคำสร้างยังไม่ทันเสร็จเลยมันมาอีกแล้วครับทุกคน โคตรแย่อะแบบว่ามาไม่พักเลย เอาละเอาละหลังจากเราสร้างไอ้ที่กำบังเสร็จเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรหลังจากนี้ครับ แม่ง ฮาจัด
เหี้ยอะไรเนี่ย อยากเข้าไปมากใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแล้วใครเอาดินมาวางแกะเต็มเลยวะน่ะ
กูถาม มึงจะมองหน้ากูทำไม
ตัวแม่ง
เข้าไป
ไม่แล้วไหนบอกทำบ้านข้างล่างไอ้สัตว์ <laughs> แม่งโล่งข้างล่างน่ะ
<laughs> ก็ได้แล้วทุกคนผมยืนดูมันคุยกับวัวไอ้เหี้ยมันทะเลาะกับวัวอะไรของมันก็ไม่รู้เหี้ย มันคงจะเหงา <laughs> ทันใดนั้นเองผมกำลังตักซุปเห็ดจากวัวเนี่ย ต้นไม้แม่งโตมาพอดีดูดิ วัวติดจนตายเลยอ่ะโอ้โหโคตรโชคร้าย
ไปเลย
<laughs> วัวเห็ดกูเหี้ยเอ้ย
วัว
เออไอ้ไม่เกิดต่อหน้าต้นไม้
วัวน้ำแข็งไอ้เหี้ย
วัวเห็ดเหลือตัวเดียววัวเห็ดเหลือตัวเดียวยังไม่มีตัวทำพันธุ์ไอ้สัตว์
แมน โนแมน
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้แผนที่มาก็เอามาแปะไว้ให้สวยงามไม่เฉย แล้วกูจะมาบอกทำไมวะเนี่ย <laughs> หลังจากนั้นเนี่ยผมก็กลับมาขยายพื้นที่อีกครั้งเพราะผมรู้สึกว่ามันต้องการมากกว่านี้อีก ก็ทำไปเรื่อยๆครับชิวๆหลังจากนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกหิวข้าวมากนะครับ ผมก็แบบว่าหิวข้าวว่ะพอกันก่อนไหมมันก็บอกว่ายังไม่อยากเลิกเล่นกันผมก็ก็ได้ งั้นเดี๋ยวผมก็ไปทำกับข้าวก็ ปล่อยตัวทิ้งไว้แล้วผมก็จะให้ดูพวกมันเนี่ย ทำอะไรกันบ้าง ผ่านไปแป๊บนึงหลังจากที่ผมไปเนี่ยมันก็มี skeleton เกิดมา <laughs> มันสู้ด้วยมือเปล่าดูนักสู้พันข้าวเหนียวสู้ด้วยมือเปล่า แล้วสุดท้ายมันก็โดนยิงตาย หลังจากนั้นอีกสักพักหนึ่งมันก็ขุดกันไปเรื่อยๆครับแล้วมันก็มีไอ้ skeleton อะเกิดมาอีกแล้วแต่รอบนี้มัน ช่วยกันกำจัดสบายเลยไม่มีใครตาย ต่อมานะครับ มันได้เลี้ยงหมาครับทุกคน แล้วพอมันเลี้ยงเสร็จเนี่ยได้ไม่นาน มันขุดไปเรื่อยๆ แล้วมันก็มี skeleton เกิดมาอีกแล้ว แล้วเนี่ยมันก็ใช้หมาเนี่ยให้ไปกัด skeleton แล้วก็มันก็ฟันหมาไปทีนึง เจ้าของมันเองอะ <laughs> ฟันหมาไปทีนึง แล้วมันก็บอกว่าหมามันเจ็บหนักแน่ ไอ้เหี้ยก็มันฟันไปอะจะไม่เจ็บได้ไงอะ แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ทำไมหมามันถึงมาอยู่หน้าผม มันย้ายหมามาเพราะหมามันจะตาย ไม่มีอาหารให้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เหมือนว่า จะเปลี่ยน phase แล้วครับ เหมือนจะไป phase เป็นทะเลนะครับ เท่าที่ผมเห็นเนี่ยเหมือนจะเป็นทะเล หลังจากนั้นเนี่ยพวกมันก็ขุดไปขุดมาได้เต่ามาตัวหนึ่ง <laughs> มันก็พากันดันเต่าไปหาน้ำ มันบอกว่าเต่าต้องการน้ำ <laughs> ต่อมาเนี่ยพวกมันก็สร้างเป็นบ่อน้ำ infinity นะครับ สร้างมาให้เต่าหรืออะไรก็ไม่รู้อะ มันสร้างมากันไม่เฉยๆมั้งครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หลังจากนั้นนะครับมันก็ขุดได้ปลาหมึกมานะครับ
เอาเหล็กหมดน้องเอ้
แต่พอขุดได้ปลาหมึก
ย
ไม่คือหอก
มาได้ไม่ทันไรเนี่ยมันก็มีซอมบี้ทะเลโผล่มา
เอ้ย ผีทะเลผีทะเล
แล้วมันก็แบบ ดูดิ
โอ้ยมีอาวุธอะมึงตีมันดิ
ไม่มันมีอาวุธอยู่คนเดียวเรียกคนไม่มีอาวุธ
อุ้ยโคตรแรงไอ้หอกกูแต่ใจมันหอกกูแตกหนึ่งเลยเพชรอยู่กูด้วยเฮีย
เนี่ยตายมันตีแรงมาก ทีเดียวเลย แล้วทีนี้ผีทะเลมันตีถึงผมด้วย
ออกแรงจริง
มันแบบว่าเนี่ยดูดิ
หอกทีตายนะนั่นแหละโดนอ่ะโดนแม่ง
ตีถึงผมเลยอะ
ปล่อยหมามาช่วยตีดิเฮีย
เองปล่อยหมามา มันปาถึงพี่ปั๊มเลยแบบจะตาย
เฮียละ
มากันมันผม
<laughs> หมาตายมึงมีดาบมึงก็ฟันมันสิ
มา
เออ
เป็นไงครับทุกคน ถือว่าเป็นภาพที่ซาบซึ้งไหมครับ โอ้โห แบบว่าน้องๆผมนี่กันผมอย่างดีเลยอะ ถึงกับว่าซาบซึ้งเลยทีเดียวเชียวนะครับ แต่ก็เหมือนแบบว่าน้องน้องเขารักผมไง เอากล่องมาบัง เอาตัวมาบังกันเลยอะครับ โคตรสุด หลังจากเนี่ยที่พวกมันรูทของในกล่องกันเสร็จเนี่ย มันขุดไปเรื่อยๆ มันเจอเป็นแบบปลาสองตัวอย่างเงี้ย แล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บมันเจอการเดียน ไอ้เหี้ยสู้แทบไม่ทัน
ซ่า
จริงๆกูมันดูกูมันดูกู โยมเอาไปดี
มึงโดนอ้าว
เดี๋ยวพี่กินข้าวแป๊บเดี๋ยวมา
ต่อมานะครับ ก็หลังจากที่สู้การเดียนเสร็จไปแล้วเนี่ย น้องผมมันก็เล่นๆกันไปเนาะ แล้วอยู่ดีๆ <laughs> น้องผมคนนึงมันตัวแข็งดู หลังจากที่มันตัวแข็งเนี่ยมันก็หายไปเลย มันมีวิชานินจา ไม่ใช่นะครับ มันหลุดเซิร์ฟ อีกคนนึงก็โดนทิ้งเลยอยู่คนเดียว สองคนไปกินข้าว อีกคนนึงเหมือนจะ ไฟตก และไอเนี่ย ไอที่เป็นสตีฟเนี่ยโดนทิ้งเรียบร้อย นั่งคนเดียวฟาร์มคนเดียวเลย หลังจากนั้นเนี่ยไอสตีฟที่อยู่ตัวเดียวเนี่ยมันก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ขุดไปแบบว่าฟาร์มของไปอะเนาะ มันเหงาอะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันมีเป็นบอส guardian อะเป็นแบบตัวใหญ่ออกมา แล้วมันก็สู้แบบว่าเงียบมากอะสู้แบบ <laughs> เหมือนไม่มีคนต่อยอยู่อะ มันไม่พูดอะไรเลย ไม่ร้องสักแอะ เป็นไงทุกคนเชื่อผมยังมันสู้แบบเงียบจริงๆนะสู้แบบไม่พูดกับใครเลยเฮีย แบบว่าไม่มีเสียงสักแอบแบบอ๊อกแอ๊กอ๊อกแอ๊กเลยมีเสียงตีเสียงเกมเงียบมาก
ไอ้ปั๊มหายตุนไอ้ปั๊มหายตุน
หายจริงไม่ใช่ปั๊ม
หลังจากนั้นเนี่ยไอ้สตีฟเนี่ยมันยืน AFK นานมากครับทุกคน รอเพื่อนๆเข้ามาคนแรกเลยที่มาก็คือ ไอ้คนที่ไฟตกแล้วก็ต่อมาก็เป็นไอ้นี่ไอ้คนที่ไปกินข้าวแต่ไม่ใช่ผมนะผมยังไม่มาเลยมันนินทาผมเมื่อกี้นี้ ต่อมาต้นไม้มันโตครับทุกคนแล้วทีนี้มันโตทับหัวผม แม่งบังกับกล่องพอดีทำให้ผมไม่เห็นอะไรเลยทีเนี้ย จบสิ้นเลย
เฮ้ยแม่
หลังจากนั้นเนี่ย ผม ถ้าที่ผมฟังจากเสียงนะมันเหมือนแบบว่าเป็น party animal ก็คือเป็น party monster เหมือนแบบว่าเป็นกลุ่มบอสนะครับเป็นกลุ่ม
โอ้เยอะ มาก โอ้เยอะมากไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
monster ออกมาเยอะๆอะที่
แล้วบอกเลยของไม่ไหว
ทีนึงก็แบบหลายตัว เป็นบอสจากทะเลนะเป็นพวก monster จากทะเล
ทำอะไรก็ไม่ได้จริงๆ สามโก้
มันก็ตีกันไปเรื่อยๆแหละ
โม
ตีจนมันตายกันไม่รู้กี่รอบอะจากที่ผมฟังเสียงนะ
เวลพันเท่าไหร่เนี่ย1,700แล้ว พันเท่าไหร่แล้ว
ทำเหี้ยแล้ว
โอเคครับผมก็กลับมาแล้วนะครับในตอนนี้ก็คือทำบ้านไปเยอะมากเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็ไปถึง
แม่งบิดครับเฮีย
ครับมัน
อันนี้ก็คือไปถึงไอ้นี้แล้วนะครับไปถึงทะเลแล้วนะครับตอนนี้ก็คือฟีดทะเลแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะต้องมาทำฟาร์มหมูฟาร์มแกะฟาร์มไก่นะครับ
แล้วมันแพร่มอะไรมันมาถึงแบบพงแพร่มรู้
เออ มันทำค่ำอ่ะ
มัน
<laughs> ผมโดนเปิดเกือบตายนะครับมีคนเอาของมาทิ้งให้กูก็คือปะการังนะครับ
จะเกิน
วางเลย
ไม่ใช่ครับมันบุกแตกกันรัวๆเลยครับไอ้เหี้ยกูมัน
จริง
<laughs>
เริ่มขึ้นเลยตรงเนี้ย
ต่อมาหลังจากที่ผมกลับมาแล้วเนี่ยผมก็ขุดไปเรื่อยๆเนี่ยจนพบกับไอเหมือนเป็นพูดเนาะ มั้งมันตีแรงอยู่นะ มันตียากอะตัวมันเล็กอะเวลาผมตีมันอะแต่มันตีเราแรงอยู่นะประมาณ2หลอด3หลอดได้เลยอะ หลังจากนั้นนะครับผมก็ขุดไปเรื่อยจนเจอเป็นหมีแพนด้า <laughs> แล้วมันก็ให้กินไผ่ แล้วเดี๋ยวดูนะหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
เลย
เลยอยู่เลยเอาพี่
เฮ้ยมึงหยุดกินดิมึงหยุดกินดิมึงหยุดกินดิ
เอาจะตีมันทำไมอ่ะ
เนี่ยกูแบบกูอะไร
ไอตีมันเพื่อที่อะไรอ่ะ
<laughs>
เออไอ้วันนี้ไปเก็บดิ
เฮ้ย
โอเคเก็บเลย
เจนี่หิวเว้ย
เก็บไว้ในความทรงจำแล้วกันพวกมึงอ่ะไอ้วันนี้ไปเก็บ
จะตีกูทำไมกูจะตาย
สวยสวย
โอ้
เฮ้ย
บูเป็นบู
ต้นไม้ไปด้วย
มันถูกเก็บไว้ในความทรงจำแล้ว
กูได้อะไรเกิดพลิกพลิกกี้พลิก
นั่นแหละครับผมกับเพื่อนผมเนี่ยก็เอามันไปเก็บ ให้แล้วนะครับก็เก็บไว้ในความทรงจำ <laughs> ผมเนี่ยพยายามเลี้ยงแมวหลายรอบแล้วนะครับ แต่มันก็ไม่เป็นแมวให้ผมสักทีนึง ไม่เป็นแมวบ้านให้ผมสักทีนึง ผมก็ไม่รู้ทำไม แปลกใจเหมือนกัน
มึงอะไรมึงอะไร
มันไม่เห็นรักกูเลยไอ้ฮัทมันไม่รักกูอะ ผมเนี่ยได้สร้างพลทหารขึ้นนะครับ มันเป็นพลทหารของผมเองนะครับ สร้างมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ยิงใครไม่ตายเลยครับไอตัวนี้เนี่ยโคตรไร้ประโยชน์ หลังจากนั้นนะครับ สร้างมาได้แค่แป๊บเดียวเนี่ย ก็ได้ใช้งานทันทีเลยไอทหารเนี่ยไอป้อมปืนของผมเนี่ย <laughs> ถามว่ามาใช้งานอะไรได้บ้างก็ทำเรียกว่าใช้งานอะไรเลยนะครับ มันทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้จริงๆแป๊บเดียวก็ตาย โคตรกาก
ไอ้ดิปเปอร์
จัดการมันจัดการมัน
ปีศาจน้อย
เป็นไงเป็นไงปีศาจน้อยโดนกูปีศาจอุ้ย
มากูยิงแบบ
ยิงไม่แม่นยิงไม่แม่นเลยสับยิงไม่โดนเลย
ยิงอย่าง
กูตายกูตาย
เอาตายเลยเอาเดินตายตาย
โอ้ยปืนตายเลยโง่ชิบหาย
โอ้โห งูดักดานไอ้เหี้ย ต่อมาผมได้มาแวะดูไอ้สิ่งที่น้องผมมันสร้างไว้เนี่ย มันบอกว่ามันจะสร้างเป็น ตู้ปลานะครับ เป็นเหมือนแบบว่า จำลองอยู่ในน้ำนะ อะไรของมันเนี่ยแหละ ต่อมานะครับ ผมก็ได้มาทำเป็นทางด้านของที่ตกปลานะ ผมมาทำไว้เนี่ย ผมหวังว่าจะตกแล้วมันแบบว่าจะได้แบบพวกสมุด enchant อ่านม้าอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่รู้อะผมตกไปมันก็ไม่ได้อะไรมาเลยนะ ได้แต่ปลาอย่างเดียวเลย อย่างอื่นไม่ได้เลย หลังจากที่ผมลงไปตกปลามาเนี่ยผ่านไปนานมากเลยนะครับ แบบว่าหลายวันเลยอะผมขึ้นมาเนี่ย โอ้โห ไอตู้ปลาที่น้องผมบอกเนี่ยมันเสร็จ ไปเกือบ 50 เปอร์หรือยัง น่าจะเกินแล้วมั้งครับผมก็ไม่รู้นะ มันก็มีต้นไม้เนี่ยเป็นต้นป่าที่อยู่ในป่า แล้วก็มีพวกหมูเนี่ยอะไรไม่รู้มา วิ่งกันเต็มไปหมดเลย นัวเนียไปหมด โอ้โห แต่ละอย่าง
โอ้ยล่วง
จอกจอกเขา
ที่
เฮ้ย
เรียกได้จอกจอก
คุณเพชรกู ที่คุณเพชรกู
เฮ้ย เรียบร้อย
ว้า
มันไม่ตาย
เละเละละหนึ่งเละละหนึ่ง
ไอ้เหี้ยที่คุณเพชรกู
อุ้ย อุ้ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล
ไหวไหวไหวไห้วไหว
ว พิกเล่นตีไม่หยุดพิกเล่นตีไม่หยุดเลยพิกเล่นไม่ตีไม่หยุดเลยสัตว์พิกเล่นไม่ตีไม่หยุดเลยสัตว์
ได้ต้องมีเสียไง เรียกว่ามีได้ต้องมีเสีย มีได้ต้องมีเสีย
ไม่ได้เสียไม่ได้เสีย
เออมีได้ต้องมีเสีย
เฮ
เออ้เนี่ยได้เสียเนี่ยเสียเนี่ยได้เสียเนี่ย
ย
เออไม่จะทำกูไม่ทำกูไอ้เหี้ยโอ้แม่งโยนไล่สัตว์ตอนเนี้ย
แล้วมาทำกูก่อนเนี่ยจะลงรูลง
ไอ้หน้า
โอ้ฟาร์มพังกูฟาร์มพังกูฟาร์มพังแล้วอู อ้า
ตกวะอะ ตกวะ
เดี๋ยวกูวัดเหลียววัดเหลียววัดเปิ้งวัดเหลียวเว้ยวัดเหลียววัดเหลียว
เนี่ย
วัดเหลียววัดเหลียว วัดเหลียววัดเหลียวไอ้โอมยา กูไปแล้วเหี้ยเจอกันน้องชาย ว้าวเอากูตก โอ้ โอ้โอ้ เมื่อกี้เนี่ยได้เห็นกันไปแล้วใช่ไหมครับ ผมเนี่ยโจเก่งยิ่งกว่าดีมอีกนะครับ ก็การวิ่งของพี่เนี่ย แต่แค่มันพลาดนิดหน่อยไงคำนวณผิดพลาดหวังว่าแบบ จะให้ไปตกลงตรงน้ำแล้วแบบขึ้นมาแบบได้ไง แล้วมันก็ขึ้นไม่ได้ หลังจากตีเบสเสร็จเนี่ยมันมีแก๊สโผล่ขึ้นมาเว้ยทุกคน แม่งเละเทะไปหมดเลย
ไหน
ว้ายไอ้เหี้ย เกินไปเกินไปอีสัตว์
หลับไหลครับหลับไหลแล้วหนึ่ง
หลังจากนั้นเนี่ยที่ผมตีมันตายเสร็จเพื่อนผมมันก็ตายใช่ไหมครับ แล้วที่ขุดเพชรมันก็ตก แล้วพอที่ขุดเพชรมันตกเนี่ยมันเหมือนกับว่าระเบิดไปกับไอ้ระเบิดแก๊สอ่ะมันหายไปเลยทุกคนเท่ากับว่าที่ขุดเพชรมันหายต้องทำใหม่ ทำได้อีกครั้งเดียวแล้วก็หมดแล้วครับ ต่อมาเนี่ยผมเนี่ยได้ไปช่วยน้องที่ทำไอ้ ที่เหมือนตู้ปลาครับ จนมันแบบว่าเกือบเสร็จแล้วครับทุกคนแล้วของมันหมด ผมก็เลยต้องมาขุดหากันแล้วที่มัน เจอเนี่ยไอ้พวก party monster เนี่ยแม่งออกมาเต็มเลยทุกคนจากนรกอ่ะ แบบว่าตายกันหมดเลย แล้วทุกคนดูเหตุการณ์หลังจากนี้นะไอ้ที่จุด peak ที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปอะมันคืออะไรมันคือนี้แหละที่ผมไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะคือไอ้ตรงนี้แหละ
ให้ของมัน
เอาให้ทองให้มันให้ทองมันก่อนเฮ้ย ว้า ว้า
พังแล้วบ้านพังแล้ว
ให้ทองแต่ไม่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยว
เละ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 กระดอเละมากแค่นั้นแหละ
เริ่มสลายเริ่มสลายในเวลาเริ่มสลาย
นัวนัวสัวเสีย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 
ทุกอย่างเริ่มแล้วทุกอย่างเริ่มแล้ววันที่โลกวันที่โลกไอ้เหี้ยวันที่โลก
วันนี้โลกจริงวันนี้โลกจริงไอ้สัตว์
วันที่โลกวันที่โลก
โลกวันพลาด
แล้วที่โลกแล้วมันจบกินแล้ว
ที่โลกวันที่โลก
เฮ้ยแก๊สมึงไปไหนวะไอ้เหี้ยแก๊สหายตัวยัดแม่
วันที่โลก
มันกันอยู่บน
วันที่โลก วันที่โลกเริ่มขึ้นแล้ววันที่โลก
เอาสายวานที่ลูกเอา
ไอ้เหี้ยวันที่โลก
ไอ้บอไว้บอไว้บอ
ไปแล้วไปแล้ววันที่โลกไปแล้ววัน้
เอ ยวันที่โลกจริงไอ้เหี้ยเอ้ยต้นไม้ไอ้เหี้ยอะไรแหลกลานไปหมด
เหี้ยไปไหม
โอ้ไฟไหม้แล้วต้นไม้
โอ
โอ้้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้ วันที่โลก
เดี๋ยวจบ
กล้วยแมวมึงดูแมวมึงดูแมวเหี้ยแมวโดนเผาไอ้สัตว์
เพื่อวันที่โลก
เอาไปเลย
อ้าวไม่ได้กิน
เฮ้ยมันจะพังแล้วไอ้เหี้ยมันจะพังอันนี้ของมึงไอ้เปากูปกป้องอยู่
วันที่โลก
กูปกป้องอยู่
ตามมาตักตามมา
มันไปโคตรไกลไอ้เหี้ย มันออกขอบแมปไปแล้วไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นมันแล้วไอ้สัตว์มันไปตรงนู้นเลยไอ้เหี้ย
น้ำตักน้ำพื้นวางเลย
ทุกคนเห็นไหมครับ มันพังหมดทุกอย่างครับ ตั้งแต่เราสร้างมาตั้งแต่แรกอ่ะ ทุกคนมันเลยแบบว่าท้อถอยกันหมดอ่ะ หลังจากที่ผมบอกนะครับ มันท้อถอยกันจริงๆทุกคนสร้างกันมาตั้งนานอ่ะ เล่นกันตั้งหลายชั่วโมง แล้วแบบพังแป๊บเดียวอ่ะ <laughs> มันเลยออกกันหมดเลยโคตรแย่ แต่ว่าผมอยากจะมาบอกไว้ว่า ผมจะมาล้างแค้นใน oneblock นี้แน่นอน มันจะสักแค่ไหนกันเชียววะ ฮะ